สวัสดีค่ะ พบกับอภิสราค่ะนะคะในช่วงกลางวันนี้ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมกับรายการ Hua Seng Heng News Update ค่ะ วันนี้จะมีอะไรมาอัปเดตนะคะ สามารถติดตามชมกันได้เลยนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงกลางวันนี้ค่ะ ราคาทองคำค่ะก็ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐจะกลับมาเปิดใหม่ในเดือนนี้หรือเดือนหน้าค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีของเศรษฐกิจค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนมาจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน ภายหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการประกาศที่จะใช้นโยบายฉบับใหม่กับจีนค่ะ หลังจากที่สภาประชุมประชาชนแห่งชาติของจีนได้มีมติเห็นชอบให้นำกฎหมายความมั่นคงแห่งชาตินะคะ มาใช้กับฮ่องกงค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐมีการเปิดเผยดัชนี พี ซี อี พื้นฐานเดือนเมษายนตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกเดือนพฤษภาคมตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นมาสู่ระดับ สี่สิบจุดหนึ่ง และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่าจะมาอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด ส่วนสำหรับแนวโน้มราคาทองคำค่ะ ก็คาดว่าเคลื่อนไหว sideway up ซึ่งราคาทองคำมีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า และมีแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ทั้งนี้ค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าค่ะ ส่วนทองคำแท่งในประเทศเคลื่อนไหวในกรอบ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทค่ะ และวันนี้ค่ะก็ได้หมดเวลาของอภิสราแล้วค่ะ สามารถที่จะอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ เฟซบุ๊ก ตามท้ายรายการค่ะ พบกันใหม่ค่ะในวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ